Stream ยังวะ ฮัลโหลครับฮัลโหล ฮัลโหล my friend ฮัลโหลครับฮัลโหล
Hello my friend
ครับวันนี้ผมจะมา พาเล่นเกมนะครับ ฮัลโหล my friend
ครับวันนี้ผมจะมา พาเล่นเกมนะครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
Hello my friend
ครับวันนี้ผมจะมา พาเล่นเกมนะครับ ฮัลโหล my friend
ครับวันนี้ผมจะมา พาเล่นเกมนะครับ
มา พี่ครับ
ครับ
นี่ก็9 วันกันนะครับ
9 วันกันนะครับ
ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยน
เอาดีกว่าเปลี่ยน
ตกปลาดีกว่ามา
ตกปลาดีกว่ามา
ไม่มีใครโดเนทมาเลย เจาะเลย เจาะแล้วสตาร์ฟิตแล้ว เฮ้ยกี่รอบ เฮ้ย เรียบร้อยโอ้ ปลาอะไร ปลาอะไร เฮ้ย ปลาควายอะไรวะ
ปลาอะไร ปลาอะไรเฮ้ย ปลาควายอะไรวะ
เฮ้ยมาเยอะ ครับตรงไหนผมเป็นคนดังครับเอาเขาเลยมานั่งกับผมนะ ผมเป็นสตรีมเมอร์อันดับหนึ่งของโลก
โรงแรมผมเป็นคนดังครับเขาเลยมานั่งกับผมนะ ผมเป็นสตรีมเมอร์อันดับหนึ่งของโลก
โอ้โหตกปลาไงเนี่ย
โอ้ตกปลาไงเนี่ย
โอ้สู้เบ็ดปลาสู้เบ็ด โอ้ย แซลมอน
สู้เป็นปลาสู้เป็น โอ้ย แซลมอน
ไอ้นี่น่าจะเป็นปลาชะโดครับซึ่งผมคาดเดาแล้ว
ไอ้นี่น่าจะเป็นปลาชะโดครับซึ่งผมคาดเดาแล้ว
ปลาซิวครับ อะไรวะ
ปลาซิวครับ
ไป ขายปลากันดีกว่า
ขายปลากันดีกว่า
4,000นะครับหวานหวาน
4,000นะครับ หวานหวาน
แค่เรานี้ปุ๊บ เขาใช้สายนี้สวย
เรา ใช้สาย
ตกปลาหาตังค์ครับตอนนี้ไม่มีใครโดเนทเลย
ตกปลาหาตังค์ครับตอนนี้ไม่มีใครโดเนทเลย
โอ้โห ไปจังครับ ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เดี๋ยวครับ
โอ้ยปลาเด้งปลาเด้ง
ปลาเด้งปลาเด้ง
เฮ้ยเชี่ยลืมปลาดึง เฮ้ยอันนี้ปลาตึง เฮ้ยอันเดียว
เฮ้ยเหี้ยลืมปลาดิ
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้ปลาดิ เฮ้ยโอเค โอ้ย
โอ้ โอ้แดกแล้วเอาฮะ ฮะ ฮะ
โอ้แดกแล้วเอาฮะ ฮะ ฮะ
เป้าหมายหลัก ของผมวันนี้คือผมต้องได้สัก20 บาทอะ
เป้าหมายหลัก ของผมวันนี้คือ ผมต้องได้สัก20 บาทอะ
อ๋อปลาเด็กเงินนะ อะไรวะ มีแต่ปลาจิ๊บจ่อย
อะไรวะ
ปรัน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  กินแล้ว ตัวนี้ประมาณ หมาชาติ เฮ้ยปลาช่อน ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาช่อนอยู่โซนยุโรปไม่เคยเห็นนะนี่ ปลาช่อนอยู่โซนยุโรปนี่ บ่เคยเห็นนะบ่เคยเห็น
ตัวนี้ประมาณ หมาจ้า เฮ้ยปลาช่อน ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาช่อนอยู่โซนยุโรป ไม่เคยเห็นนะนี่ ปลาช่อนอยู่โซนยุโรปนี่ เคยเห็นนะบ่เคยเห็น
ปลาอะไรอีกวะ โอ้ยปึ้มปึ้มปลาตะเพียน
อะไรวะ โอ้ยตุ้มปลาตะเพียน
ปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วแสงอาทิตย์แล้วโอ้อ่ะ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โหเมื่อไรกูจะได้หลักแสนบ้างวะ ไปเรื่องครับเดี๋ยวผมมา
โอ้เมื่อไรกูจะได้หลักแสนบ้างวะ
เอ้ยปลาดึง
เรื่องครับเดี๋ยวผมมา
อ่ะ แล้วเบ็ดโคตรแล้วเบ็ดดูทรงเหมือนหนักแต่มัน
เฮ้ยมาดึง อ่ะ แล้วไปโคตร เป็ดดูทรงเหมือนหนักแต่ไม่
เป็นไงครับ เรียบร้อยเวลขึ้น เอาแล้วปลากระโดดหนีด้วย ครับคนดูไม่มีเลยนะครับ
เร็วขึ้น
ซื้อเหยื่อหน่อยครับลุง 15,000 โอ้ย
คนดูไม่มีเยอะ
นี่
เรียนนะครับลูก
ก็แผงเก็บปลาอยู่ไหน
15,000
30,000 โอ้ my gosh โอ้โอ้เฮียแล้วไง ทำไมวะมันมีเต็นท์แล้วมันทำไม มันมีเต็นท์แล้วมันทำไมวะ ลัคกี้บวก7บวกลัคกี้ได้
ทำไมวะมันมีเต็นท์แล้วมันทำไม ลัคกี้บวก7 บวกลัคกี้ได้
อ๋ออ๋อคุณนึกว่าปลาซิว
ไอเชฟ
ได้กี่บาท
แชมป์5,000
เฮ้ยเชี่ยปลาดึง เฮ้ยที่ชาร์จใหม่ เฮ้ยมันกระตุกแปลกๆโอ้โห ว้าฮ่าฮ่าฮ่าปลาผมมาเลยโอ๊ย ปลาคุยอะไรมาเนี่ย ผมยังเตะอย่างเอาอย่างนี้ตึง เออปลาอะไรง่ายยังวะ มา สตรีมมาทั้งหลัง เฮ้ย ปลาแรด ปลาแรดมั้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ เออ เป็นนึงครับเป็นนึงครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนไปอะไรมัน TikTok บ้างนะครับ เดี๋ยวหยุดไลฟ์กัน